เดินน้ำเลยพี่เดินหน้า
ขอร้องเถอะพี่
ท้ายมันยืด
แล้วจะเรียกทำไมแล้วมัน มึงเป็นอะไรของมึงนักหนา นี่
เจ้าที่มีอำนาจตรวจสอบแล้วพี่
อ่าไม่เห็นอะไรต้องส่งสอบสวน
คือเนี่ยก็เพราะอย่างเงี้ยแหละเออ
อ่าเพราะอะไร
ก็เราทำอย่างเงี้ยแหละเออ
เอ้าก็ผมวิ่งก็มันมันแล้วมันมีเหตุอะไรก็ผมถาม
ก็มีอำนาจมีอำนาจไม่ต้องมีเหตุแล้วเจ้าที่มีอำนาจตรวจสอบอยู่แล้วกล้องเครื่องอะไรเขาก็มีครับ
เออ
เออ เจ้าที่มีอำนาจอยู่แล้ว เออ ถ้าเจ้าที่ทำอะไรไม่ถูกอ่ะคุณไปฟ้องเลยแล้วคุณก็ไลฟ์สดเลยถ้าคุณไปลง
เนี่ยไม่ต้องห่วงถ่ายอยู่แล้วเนี่ย
ถ้าไปลงไม่ดีก็เดี๋ยวคุณก็รับผลเลยคุณเรา
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขู่ไม่ต้องขู่
เออ เออไปเลย อ่า เนี่ยต้องใส่คุณเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือไงเออ เจ้าที่เขามีอำนาจในการตรวจอยู่แล้วครับ
ก็ขอขอตัวก็ตัวตรงนั้นก็พอแล้วทำไมจะต้องเรียกเข้ามา
เข้าได้ครับเมียนเขาจับใครไม่ได้ครับ อ่ะเดี๋ยวเชิญไปตรวจหน่อยครับ
ตัวอะไร
ตรวจสารเสพติดครับสิ่งผิดกฎหมายครับ อ่าไปครับ
มันมีเหตุอะไรอะตรงตัวเนี่ย
เขามีอำนาจตรวจครับเขามีบัตร
เฮ้ยมันมันต้องมีเหตุ
ไม่ไม่ขอดูบัตรเขาได้ครับนะ แล้วก็เอาไปลงด้วยนะครับเอาไปลงด้วย
เออมันแน่นอนไม่ต้องห่วงลงอยู่แล้วแหละ
แล้วคุณก็รับ
เยี่ยวทองคำเยี่ยวทองคำ
สวัสดีครับ เดินทางไปไหนครับพี่
ไปส่งของฮะ
ที่ไหนล่ะครับ
โอ้ผมไม่ต้องบอกครับ
อ่านู่นเลยนู่นเลย
อ๋อ อ๋อส่งของ
เยี่ยวทองคำ เสียเวลาหาแดก
ก็เลยหวนไปดูโดตามที่เพื่อนชวน
มาเลยนะครับพี่
ต้นบอกว่าก่อนหน้านี้หมอดูมาทักดวงตกให้บวชสะเดาะเคราะห์
เยี่ยวทองคำครับ
สุดท้ายก็
ไม่มีแล้วครับผมวันนี้ถ้า
เนี่ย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 
เพราะว่า เพราะว่าผมไม่ ถ้าเสร็จไม่ได้จะเอาเข้ามาใหม่เป็นฝูง นะ
ถ่ายวิดีโอแล้วก็อย่าไปถ่ายผิดของคนอื่นนะเขามีกฎหมายอยู่นะฮะ อ่าถ่ายเลยถ่ายเลยครับ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องท้าไม่ต้องท้า
เจ้าที่เขาทำถูกต้องครับเป็นด่านนะคุณคุณ
เขาถามว่ากฎหมายเขาก็มีต้องมีเหตุต้องสงสัยถึงจะเรียกตรวจ
ก็สงสัยเนี่ยคุณไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยคุณมาถึงก็
เอา
เออนะครับ
หัวร้อนใส่เจ้าที่เลย
เออ
มาเจ้าที่จะคุย
อืม
เดี๋ยว
ดีคุณก็มาโวยวายเลยคุณเอาไปลงด้วย
เราปฏิบัติหน้าที่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใหญ่ไม่ใช่ใหญ่โตนึกจะจะเรียกใครมาตรวจก็ตรวจ
คุณไปลงให้หมดเลยนะ เออตอนนี้นายเขากำชับมาแล้วถ้าพวกมาไลฟ์สดป่วนด่านอ่ะ
นะครับ เรียบร้อยแล้วนะพี่อ่ะเราล้างมือให้สะอาดนะครับ
จะจะดำเนินคดีนะเออคุณเอาไปลงด้วยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องท้าลงอยู่แล้ว
เออ อ่าเอาลงเลยอ่า
อ่า